น่าเกลียดไอ้นี่
เรือยูริในป้าตัวน่ะ โทรลงมาแล้วว่าให้พัดเข่ามาบุงแนวพัดหน้าบ้านเซย น้ำก็ยังบ่อาบเซย นี่ป้าถ่ายคลิปเด้อ น้ำอย่าอาบน้ำนะบ่
ยัง
น่าจะอาบน้ำทางนั้นเนาะใช่ไหมจักโมงเด้ทางนั้นเนาะ
หาโมงแรก
หาโมงแดง <laughs> เราโทรเราลงมาหลอกหาโมงแดงเด้อ จะเป็นเห็ดไปสร้างวันนี้น่ะมีเกินงามในช่วงพวกในบ่ได้เนาะ คัดเกาะแจ๊ดโอ้ย เฮ็ดประเด้อเดี๋ยวเฮ้อโทรมาแต่เช้าแต่เช้านี่เฮ้อ
ได้
โทรมาให้เบิ่งอันนี้บ่
ว่าเจ้าพัดเข่าให้
ตื่นนอนโทรไปปลุกแล้ว โทรมาหยังนะว่างบ่เพิ่นว่าได
ตัวใดตัวใดก็เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดตัวใดขอเฮ็ดบ่ได้ก็สิหาหมู่แล้ว
เขาว่าจิ
สวัสดี
เลยสบายดีเขามาจะซื้ออะไรพันเข่าอะไรถ่ายมาพัดเอาคือเก่า
สื่อกับแล้วคือเก่าแล้วปะ คล้ายๆว่าข่าวเก่าเขาเจ้าแบบ
พี่กายบอก
เออแม่
ยังล่างใช่บ่นี่นะ
สีได้
อ๋อล่างสี
สีเต็มหมดเลยนี่นะเมื่อมีเวลาก็จัดการนี่แหละว่าไงแดงๆแบบนี้ไหม
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเจ้าบ่ได้เอาแค่ตังค์เฮ็ดเด้
อืมไม่ได้ปลูกเห็นดิ
แม่นมามาปูแบบว่ามันเปื้อนแล้วนะยังมาปู คิดบ่ทันค่ะ สั่งคิดบ่ทัน
เห็นมันเปื้อนก็ได้แบบว่าปูให้เล่าก่อนมันเปื้อนหน่อย
อืม
อากาศเย็นได้มันนี่เนาะ
มืดครึ้มเลยนะ
มันคือมันมีแดดมีอย่าง
เฮ็ดได้ประมาณครึ่งทางเลยแหละ
กูบด <laughs> กูพัดเบิดรถ เอาหมื่นได้ลูกเอ้ย
อย่าออกมาลูก
เอาโยโยโย
ใส่เสื้อไป
โยใส่เสื้อเด้อถ่ายคลิปได้นี่น่ะ
เฮ็ดหยังอ่ะ เจ้ามีหยังไม่กินหรอก
มีหยัง
อ้าว
ผักลงมาผักท้องอยู่พี่ได้วันนี้น่ะ
ปวดชีหนาเป็นมืดหนาเนี่ยเป็นร่มเนี่ยได้อยู่
เอ้ย
ต้องอะไรเนี่ย
นักเด้แม่แม่จะโทรลงมามาสั่งเด้
แม่
ถามแม่เจ้าดิล่ะ
โทรมา แม่ พ่อมาเลยอ่ะ ป้ามาพัดเข่าให้
<laughs>
ฮะ ป้ามาพัดเข่าให้
โอเค เนาะ
โอ้
ถ้าสีเฮือนนะกันวันเงียบเงียบนะคนท่าละสองสามสั้นว่าจ้ะ
ย สองสามสาม
เงียบได้เนาะ
มันถูแล้วมัน
นี่นี่
มันคือบอกคักเสีย คือโบเหลือมองมองมองแม่ง
อาทุอ่ะ คัดคัดอยู่นี่แหละไม่ต้องไปใช้หรอก เข่าก็ไม่ต้องพัดหรอก
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วก็สิป้าก่อนได้สิอ่ะ
แต่ว่าก็ต้องหาหาเนื้อกินมาก่อนนะเห็นป่ะเป็นร่มเป็นเร่งย้อนแหล้ว
หาอยู่ไม่กิน ดูวิธีกระดูกควายกระดูก
อยู่ไงบ่
งัวใหญ่เนาะเราเสียกี่แล้ว
โอ้โห ตั้งแต่เดือน
สองเดือนสามเดือนที่แล้ว
โอ้โห ปวดโพอยู่ต้มให้หมายังไม่ต้มอยู่เนาะ เพิ่นขัดบริบัติเฮือนเพิ่นเลย มีเวลาเพิ่นก็เลยเอาน้ำมาล้างขัดสีออกเวลาสร้างทาสีบ่ได้เอาอันนั้นมาปูกัน อืม นี่เขาติดตามตอนกันไม่บัดกินข้าวกินน้ำกับหยังแค่แหละมื้อนี้ต้องเติมพลังก่อนได้ถ้าเติมพลังบ่ได้เฮ็ดได้
หาเท่มา ได้ขึ้นเอาปลากระป๋องก็เสียไข่อยู่ข้างเพื่อแล้ว
แล้วมากินด้วยบ่
มากิน ตักไข่ก็ยังมันออกมาใส่
ดีนะมายันแบบตอนแรกลงมาไอ้ใส่ให้มันเปิดอันประตูให้มันจักว่ะ
เสียตายทั้งหมดเลย ยังไงขออีกทีเด็กๆไปไข่เจ้าเนี่ย
แจมันนั่นบ่
เสียเลย
ดาดเนาะ
กองไว้สิ
มันเจียดูในประตูอันอันแม่กุญแจเพิ่น
ถึงน้ำสิ
อืม
ถึงน้ำมันเขาเนี่ย คนอื่นเดี๋ยวว่าจะรับพักพัก มันเอาถูมันคือหมกเกี่ยงนับประดา อันนี้คัดกันยังไม่ออกคัดอะไรเลย
เรียน
ต้องใช้เวลาหลายมื้อ
แม่น
หลายเครือคัดมา
อ่ะคัดไปคัดไป ทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อผมมาพอกันอีกแล้วช่องแม่น้องเน่เน่
เขาท่านกินมีจะมุ่งแหละ
สิบโมงเลยเธอ อ่า นี่แม่
มีแห้งนะจุ
<laughs> เขาก็ไปหนึ่งได้
ไปหุงข้าว
ถึงเขาบ่
กินข้าวเหนียวก็ได้ เจ็บท้อง
พอได้ค่ะ
กินโน อยู่ยากครับ
นี่เพิ่นไม่ต้องเปลวมานี่โทรลงเครื่องขึ้นไปให้มาพัดเขาซอยเพิ่น พัดพันกระปุก เออโทรหาแม่ยูรินำเด้อมาซอยกันได้นี่นะ
เจ้าก็หายแล้ว
โทรหาแม่ยูริกันเด้อ
หายเลยได้หายสิ
ไม่ได้ออกหรอก หาแม่ยูริกันติดลาวอยู่บ่ โทรหาแม่ยูริ ติดอยู่เฮ้ยแต่หามีคนรับ ใช้อาบน้ำเบิ่งนี่ เออมันหลายคนเห็นว่ากันพัดมื้อนั่นน่ะ เห็นแล้วหกโมงอยู่ฮอดบ่ายสามบ่ายสี่ เออ ฮัลโหล ตื่นแล้วบ่
แล้วไม่ได้ อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วบ่
หายอยู่
ยังอยู่หานะ
ดีเลยผ้าอาบยา
ยังน่ะ
มาเห็ดเวียดน้ำแน่เลย
เปียกยังน่ะ
โทรหากันตั้งแต่เช้าบ่ได้เช้า ว่างบ่ไปใส่บ่เพิ่นว่า มีหยังกันน่ะแล้วมาข่าวมาพัดข่าวซอยเนมันเลยเช้า
พัดบ่ได้แล้วเท้ามันเครื่องท้องเช้า นั่งพัดอีกสักเดียวโลดคือกูลงมาเองอยู่มาหาเห็ดเนี่ยมันได้ก่อนบ่
โอ้ย เขาชื่อข่าวของข่าวว่าเขาข้ามให้
เออบ่คนจะได้คนสิซื้อพันข่าวแล้วบัดเราบ่ซื้อได้
เราบอกเรามาอยู่วัน
อยู่ไทย อยู่ไทยก็มาพัดข่าวหยานคือเก่า
เจ้าของน้องสีเพิ่นมาอยู่รถ เลยยกเลิก
เอ อ
อยู่ดิเอ้ยมาพัดข่าวซอยป้าสู้แต่เด้อลูก
อันนี้กินลงมาน้ำเลยเด้อ
เอาในกินมานำเลยเด้อ มีแนวกิน
ใจ
<laughs>
ลงมาอยู่เรื่องนี้เห็นแม่ลูกมาหาใครอยู่ห่างนะลูกอะ
เพิ่นโทรมาน่ะมาพัดเขาเพิ่นมาคัดอันหน้าบ้านเพิ่นเฉยได้ซะเบิ่งเด้
นี่ล่ะมัน
มากับทำความสะอาดแล้วเนาะบูกูสิมาเฮือนมาสร้างกับปั๊บแล้วบอก
เนาะ
อืมน่าเกลียดไอ้ดิ
เวลาอยู่นี่ในป้าตัวน่ะ โทรลงมาแล้วว่าให้พัดข่าวมาเบิ่งแนวพัดหน้าบ้านเซย น้ำก็ยังบ่อาบเซย นี่ป้าถ่ายคลิปเด้อ น้ำ อย่าอาบน้ำนะบ่
ยัง
น่าใช่อาบน้ำทางนั้นเนาะใช่ไหมจักโมงเด้ทางนั้นเนาะ
เวียได้ต้องอาบ
หาโมงแรกอีกแล้ว
หาโมงแดง <laughs> เราโทรเราลงมาหลอกหาโมงแดงเด้อ
ลงมาเดี๋ยวนี้ได้
ชมวิวสิ
ยังมาชมวิวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโยโย่ สวัสดีป้าลุงนี่ลูก สบายดี ยังมาอาบน้ำติลูก
ว่าเพื่อนป้าก็ได้ป้า
ในป้าตัวมาอาบน้ำเพื่อนป้าตัวก็ได้ว่าป้าตัว
ไปกล้วยน้ำก่อน
ว่ามันบ่คัก
มันบ่คัก
ขาย่าง
เฮ้ไปอาบน้ำด้วยลูกเด้อ
บ่สิเฮาบ่ได้เฮาบ่ลงไหนเฮาเฮาเฮาคาด
จะจะว่าจังสั้นเด้อ
เฮาคาดเลยป้าจู
ข้าในป้าชูทางนั้นน่ะ
เพื่อนป้าก็มีน้ำเหมือนกัน
ถ้าบริหารแอลอยู่เป็นแนวไรพัดเป็นอยู่บ่
พัดไปเลยก็คืองามอยู่ไหน
ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิป
โอ้ยเบิ่งแน่ให้ดีเด้อ
<laughs> สบายดีพาลงมาพาลงมาอาบน้ำเด้อหนึ่งชั่วโมงเด้อ
เฮาคาด
เจ็ดโมงอยู่ฮอดพี่เด้อ
ปังปังปังบ่บ่ จากห่วงเฮาเปียกเฮาห่วงเฮา
บ่มีแหลดวันนี้บ่มีแดดหนูเอาไว้ข้างในนั่นแหละ ตากก็บ่แดดก็อยู่ก็บ่แห้งคือเก่าลูก
เปียกยังอยู่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นั้น มีกดเบอร์กด
เคเคอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอยู่อาบน้ำ อาบน้ำลูกอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำเด้ออาบน้ำเด้อโอเคเด้อเดี๋ยวป้าวางกันเด้อเจ็ดโมงเจอกันนะลูกเด้อ โอเค โน่จังได บ่ไปเพิ่นบ่มาเลยสาวป้าป้าชูนี่นะป้าชูนี่ป้าชูตัวนี้นี่นี่นี่เห็นว่านี่ป้าชูนี่เห็นว่านี่นี่
ป้าเห็นยังสิ
ได้เห็นยังนี่นะมาคัดมันป้าพี่นะมึงนี่ เห็นบ่
ป้าเขียวป้าเนี่ย
เห็นว่าป้าชูตัวเห็นบ่ เห็นบ่
สีพันสีพันสีอันนี้นี่แหละสีเนี่ย สีผ้าไหมเนี่ยเลย เอาไปยังมาแม่ผ้าได้อยู่
เคลูกอาบน้ำอาบน้ำ <laughs> เฮ้ยเห็นยัง
เด็ดผักบุ้งเลย ทำงาน
ดอกบงมันนี่
คืนกินผักบุ้งไม่คือดี
ปลาทงบงนะวันนี้เดี๋ยวป้าไปหานั่งกินกันเด้อ
ไปให้กินปะป้า
เคลูกมาอำหลังเด้อ เคเค นี่เด้นี่น่ะโอ้ย แนวกิน ขอน้ำไม้นี่เด้ ตั้งแต่ยอด โอ้ พอแกงไงเนาะเปลวเนาะ เดี๋ยวว่า ปลามันขึ้นลายได้เด้อเนี่ยมันหกเด้อนี่นะ
ทำน้อยแม่บอก
อืมปลามันขึ้นลายเนี่ยมันสีอันนี้ได้นี่
เคยตัดแหละค่ะ
ตัดเอาบ่
อืมได้ หัวมันตรงบอก นั่น
ม่วงนี่เก็บไปนี่นะเปลว ม่วงหมักไงนี่เก็บไป
โอ้ดัก
เอ๊ะ
โอ้ดัก
เวลากินหมากกันได้จ้ะ หมากนั้นหมากนอนครูได้ดอก ม่วงต้องกินทุกหมากม่วงไงต้องกินแบบว่ามันมันเพิ่มๆเสีย
ที่เขาดิดไป อันซ้ำมาวิเท่าเก็บเงียบกินม่วง ม่วง
เดี๋ยวรอบผ้า
หอบ เงิน
เปลี่ยนผ้ารอบรอบเพื่อนนะ เพื่อนงามมาเปล่า สีงามบ่ อย่างงามเลย
ไม่ไม่นี่
เออ ผ้าขึ้นคัดแค่เธอ ขึ้นจักนอน
นี่ไปมี
เห็นบ่
มันตกใจ
กาดนะผักกาดนะ กินกับแจ่ว กบ
อ้อยอ้อย ถ้า รีบกิน ได้
อ้อยนะ เพิ่นแช่เข่าใช่บ่ เนี่ยข่าวเพิ่นพัดบ่
บ่ว่านี่ว่าสิขาเอาบ่ได้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ แม่ให้ได้ว่าแวเมื่อเอาเมื่อคัดเอา
พัดบ่นี่พัดบ่ตัวนี้
ยัง
นี่ได้แช่เข่าไว้แช่ไว้
ขายข้าว
<laughs> เขาหน้าก็ได้ให้หน้าก็เต็มอยู่น้ำกะ
ปิวลงไปเล่นขี้ตมอะ
อืม พาห้องนั้นหน้าแม่น้องเชอบาน ออกแล้วเนาะ ไหน หน้ายังกัน เอามาสิห้องน้ำนี่เขาห้องน้ำได้เข้าอยู่บ่นี่
ที่เขาไปนำบ่มี
น้ำบ่มี อืม มีเรื่องของน้ำเขาบ่ได้ใส่ว่ะ เออ อาบก็ได้ไปก่อน อืม นั่งน้ำ มีแนวฉีดตูดฉีดก้นข้างแน่
แห้งไหน
<laughs> ป้าเราบ่อยากฉีดป้าป่ะฉีดแล้วมัน
น้ำบ่มี
<laughs> มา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  ไป พี่ไป ดีคือกันคนเมินมาเนี่ยบ่ต้องเข้าในเฮือนเข้าข้างนอกด้วย เมี่ยงพริกบ่
รถคันนี้สวน
เทออกมาเลยบัด เทพืชออกมายาวพี่เลย เทพืชออกมาพี่เลย <laughs> เทมาหอดผีแล้วก็ไว้หมองนี่หมองหมองจะ
ม่วง
ศอกสองศอกเลย
หมากม่วงนี่น่ะตะเกียบหมากชุกนี่
เป็นมะม่วงยังวะ
ปิดไฟ
เป็นมะม่วงยังดกนี่นะ
หมากมือ
ม่วงสามฤดูปะ
ยังเนี่ย
สามฤดูปะ ฮะ ข้าลั่น ข้าลั่น
ถ้ามันห้องมันผ่ามันห้องมันสีแดง
เมืองฟ้าลั่น
มันชุบมากหลายๆหมาก
อืม ไม่ได้หมักนี่หมักเพิ่มมันเพิ่มมันได้ไปเว้น มันเพิ่มพอดีเพิ่มแล้วลูก ปิดนะ ปิดมามีดมาปาดอย่างเงี้ยหิวข่าวได้นี่ เฮ้ย ไปจากเฮ็ดเด้อ โอ้
ได้ละบอล
เออ
เอาตัวนี้
เอาหมักได้เก้าดู ยิบเตียดิไอ้ หามีดปาดเด้อ
ค่ะ
อันนี้ไว้ใช้ให้เป็นหมากไว้น้ำนี่
มันเป็นหมากแล้วอัน อันนึงลม
สายเอามะม่วงเอามะม่วงกันมันมาปลูกเด้อบัดนี้เด้อ
แม่ผมมองมันอ่ะ
<laughs> อันนี้มึงเนี่ย ยัง ไอ้ ผักบุ้งเพิ่นนะล่างเพิ่นเทิงพี่ <laughs> ปลูกว่าชำนี้แล้วกะ ว่าชำนี้พ่อบัดนี้แล้วปลูกไปไปปลูกต้นไม้แล้วปลูกผักกิน อยู่เพื่อนน่ะอยากปลูกอยู่แต่หักขั้วมันบ่ดี
ต้นหมากม่วงมัน นี่หมากม่วง
อันเดียวกันบ่นี่นะ
มันเหียนนั่งหรอก
เดียวกันตัวนั้นบ่
มันคือเดือหมากเดียว
อืมอันเดียวต้องไปกินแล้วเนาะ
หมากม่วงไข่ไม่เหมือนมาตัว อันนี้ หมากนึงนี่ป่ะ
<laughs>
แล้วมีเอาไปกินข้างนึงแล้วมันเกิด
หวานบ่
บาน
อืม
แต่กกตูนะใหญ่ชำนาเลย
นี่เด้นี่เด้ นี่นี่เขาอยู่ดินในเฮือนถูกบ่
นี่ชำนาแน่ๆ
อยู่นั่นนี่นี่พอแล้ว อาสบายดีป้าลูกนี่ก็ ลืมเลยนี่ สวัสดีป้าลูกนี่ก็จะอะไร ตีนดำ <laughs> ไม่ก็ชิได้ลูกตีนดำ บ่
ตอนนี้เงินให้ แต่ปัดยังบ่ค่อยติดเลย
เขาถ่ายข้างในจะเพิ่นฉันจะไปเก็บไว้เก็บเงียบจำจับบ่
ต้องมานั่งถูข้างในเอาข้างนอกก่อน เอาดูดีไว้ข้างนอก ข้างในเน่าไปยังมัน
เอาข้างนอกกันดูดีอย่ามันติเอาร่างกายอย่ามันข้างนอกกันบ่
แม่
ข้างในยา
ดูเห็นเลย
เออ ใช้ว่าไงข้างข้างนอกใช้สูตรยังไงเห็นดูดีไว้ก่อนนะบ่
แม่ คือมันเป็นคือมันว่าแล้ว มีเงินบ่มีเงินกันตามคิดมีเงินมาก่อนสิบอก
แต่งตัวดีไว้ก่อน มีเงินยี่สิบบาทในกระเป๋าในกระยา
ถ้าอยู่ของเขาเนาะ
แม่แล้วอยู่ในห้องเงินกระเป๋าเขาเนาะ ข้าวตัวแช่น้ำไปบ่
เอาเซว่ายังไม่ได้เสิร์ฟอยู่อยู่
พัดแล้วบ่ตัวนั้นน่ะ
พัดแล้วตัวเสียละ
อืม
เจอหากระสอบไปปะ
เป็นเอาเสื้อผ้าผ้าโหลงมาซักเลยไปซักบ่เครื่อง ว่างอยู่บ่ ว่างดิ
สองง่ายอยู่
อืม
แล้วคนอยู่เพื่อนน่ะคอยได้นี่
<laughs> แม่นดีแล้วอันยังบ่เริ่มบ่ลูก
มันเด็กมันปกติมัน
มาเอาเอาป้าป้าเป็นคนใส่แต่มาเนี่ยมันมีที่กินมือมาจับกล้องก่อน
มันอยู่เพื่อนเห็น
มันต้องกินกับแจ่วแจ่วผง
อะไรเด้อ เดี๋ยวไปกวดเด้อเด้อ จะกวดเด้อ มึงฟ้าลั่นดิ
มันมีบางมะกับหวานเลย ชมบ่ ก็คือหมะม่วงมาเลย
แซ่บบ่แซ่บ
บ่พลาด <laughs>
แซ่บบ่จ้ะ
มันกัดปาก
จบคลิปไปยังบ่แล้วอยู่ โคตรโพแหละ เนาะ
อย่ามาแต่ข่อยเห็นคนที่หน้าแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวป้าดูเอ้ยจะจบคลิปฉันนี่แหละเนาะแม่น้องเปียเพิ่นคัดเทือนเพิ่นอยู่โทรลงมามาพัดเขาแต่เจ้าของก็พัดเทือน ถูเฮือนดู <laughs> โอเคจะไปเนี่ยเจลาป้าลงไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อไปกับเพื่อนสีเพื่อนงามๆของแม่น้องเปียวแล้ว บ๊ายบาย